นาทีนี้คงไม่มีใครไม่รู้จักจันทร์แจ่ม สุวรรณเพ็ง นักมวยสากลหญิงไทยในโอลิมปิกปารีสเกม 2024 คลิปนี้แอดจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับบี จันทร์แจ่ม สุวรรณเพ็ง กำปั้นสาววัย 23 ปี ซึ่งการันตีเหรียญรางวัลโอลิมปิก 2024 เรียบร้อยแล้ว ณ ตอนนี้เจ้าบี จันทร์แจ่ม สุวรรณเพ็ง กลายเป็นนักชกไทยเพียงหนึ่งเดียวจากทั้งหมด 6 คน ที่ยังอยู่บนสังเวียนลุ้นเหรียญรางวัลโอลิมปิก 2024 พร้อมการันตีเหรียญรางวัลปารีสเกม 2024 เรียบร้อยแล้ว ในคลิปนี้จะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับนักชกสาวไทยรายนี้กันนะครับ จันทร์แจ่ม สุวรรณเพ็ง ชื่อเล่นบี รุ่นน้ำหนัก 66 กิโลกรัม เกิดเมื่อวันที่ 25 กันยายน ปี พ.ศ. 2543 อายุ 23 ย่าง 24 ปี ภูมิลำเนาจังหวัดหนองคาย จันทร์แจ่ม สุวรรณเพ็งหรือเจ้าบี นักชกสาวจากหนองคายถือว่าพลิกผันมากๆ ด้วยการที่พ่อและตาชอบดูมวยตู้ มาเริ่มเกี่ยวข้องกับมวยจริงๆตอนอายุได้ 12 ปีตอนอยู่ม.2 ที่บ้านเป็นค่ายมวยด้วย และอยู่ชมรมมวยที่โรงเรียนวังหลวงพิทยาสรรค์อำเภอเฝ้าไร่จังหวัดหนองคาย ชกมวยไทยใช้ชื่อน้องบีปอประสิทธิ์ ชก7ไฟก็รู้สึกว่าเหนื่อย และหาคู่ชกยากด้วย บีเลยหันมาชกมวยสากล และไปได้ดีในเส้นทางนี้ ปัจจุบันกำลังศึกษาระดับปริญญาตรีปีที่ 4 มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตสุโขทัยคณะศึกษาศาสตร์ สาขาพละศึกษาและสุขศึกษา ในขณะเดียวกันก็ยังรับราชการทหารติดยศจ่าอากาศตรี สังกัดทหารอากาศ เจ้าบีคว้าตั๋วโอลิมปิกจากการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่ 19 ที่เมืองหางโจวประเทศจีน โดยมีผลงานเด่นดังนี้ เหรียญเงินเอเชียนเกม 2022 เหรียญเงินมวยสากลหญิงชิงแชมป์โลก 2023 เหรียญทองซีเกม 2023 สำหรับเส้นทางบนเวทีโอลิมปิก 2024 รอบ 16 คนสุดท้าย เอาชนะบริจิส เอมบาบีจากคองโก 4-1 เสียง จากนั้นในรอบ 8 คนสุดท้าย กำปั้นสาวไทยเอาชนะเซยาซูเมเนลีกำปั้นจากตุรกีวัย 26 ปี เบอร์หนึ่งของรุ่นนี้เลยทีเดียว ไปด้วยคะแนน 4-1 เสียง การันตีเหรียญทองแดงเป็นอย่างต่ำ โดยในรอบรองชนะเลิศจะพบกับอีมานเคลิฟ นักชกที่ไม่ผ่านการตรวจเพศจากแอลจีเรีย ซึ่งจะขึ้นชกในวันที่ 7 นี้ ฝากทุกท่านเป็นกำลังใจให้ไทย คว้าเหรียญทองในครั้งนี้ด้วยนะครับ